ขออนุญาตข้ามไปก่อน เดี๋ยวมาคุยกันเรื่อง Plugin ดีกว่า Plugin ในเรื่องใหญ่ นะฮะ Plugin เรื่องใหญ่ฮะ จะ ทำอะไรให้ง่ายก็ต้อง ก็ต้องใช้ Plugin นะฮะทำอะไรให้ง่ายต้องใช้ Plugin นะครับ Plugin เป็นระบบ Architecture ส่วนหนึ่งของ Grails นะครับที่ อยู่อยู่ปนกันเต็มไปหมดเลยนะครับมีมีมีหลายมีเป็นร้อยตัวนะครับ เยอะมากนะฮะเยอะมาก นะตัว Plugin เนี่ยเวลาเราจะลง Plugin เพิ่มนะครับเราจะ ใช้วิธีการเอ่อ in เอ่อ install นะฮะเมื่อก่อนเราใช้คำว่า install plugin หลังๆนี่ไม่ไม่มีละนะใช้วิธี เอ่อเพิ่มนะครับ dependency ของ plugin เข้าไปในไฟล์ชื่อ build config dot groovy เดี๋ยวเราลองลองมาลงกันดูนะครับ เรามีหลายตัวนะครับ plugin มีหลายตัวนะฮะ วันนี้เดี๋ยว เเราจะลอง plugin Kendo ยู ไอ นะครับตัวเล็กๆนะครับตัวหนึ่งผมผมทำ ขึ้นมาเพื่อให้ เราใช้กันนะฮะใช้ test กันใน ในคลาสนะครับนี่นะฮะ <coughs> ตัวที่ผมทำอยู่ก็คือ ซี เค Plugin นะครับ for Grails แล้วก็ ตัวพื้นฐานที่เราจะต้องใช้กันบ่อยๆแน่นอนคือ jQuery ยู ไอ เอ่อโทษ jQuery นะครับ jQuery ยู ไอ ก็คือแล้วแต่จะใช้หรือไม่ใช้นะฮะ แล้วก็มี Plugin อีกตัวหนึ่งผมผมว่าน่าจะ obsolete ไปละคือ Plugin คืออีกตัวหนึ่งชื่อ Selenium นะฮะแล้วก็ตัวนี้มันจะเอาไว้เอ่อคงต้องรออัปเดตนะฮะรอมีคนอัปเดตแล้วก็ ส่วนที่ใช้กันมากๆอันหนึ่งคือ security นะครับ Spring Security Core ตัวนี้ใช้ใช้กันมาก นะมากมากจริงๆนะฮะเอาไว้ set up หน้าล็อกอินอะไรได้ได้ค่อนข้างสะดวก โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ติดตั้ง อันนี้ผมบอกวิธีสร้างไปแต่ว่าเรา เดี๋ยวเราค่อยโหลด source code มาเปิดดูนะฮะเองนะฮะ อันนี้ตอนสร้างนะครับเราไม่ต้องสร้างนะครับผมแค่บอกวิธีสร้างเฉยๆนะฮะอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์สร้างนะฮะติดตั้งนะครับ ติดตั้ง Plugin นะครับเราเปิดโปรเจกต์นะฮะ เดี๋ยวมาดูหน้า build config กันนะครับ หน้านี้เป็นหน้าหลักที่ ตรงสื่อมาเล็กนะครับ เปิดพร้อมกันเลยนะฮะจะดีกว่านะครับ เปิดโปรเจกต์หน้าหน้านี้นะฮะ นะอันนี้เป็นที่ที่เอาไว้ set dependency นะครับ ถ้าเป็นโปรเจกต์ Maven มันคือ pom file ครับ มันคือ pom dot xml นะครับ ถ้าในโปรเจกต์ของ Maven มันคือ pom dot xml นะครับ แต่ว่าหน้าตาอ่านง่ายกว่าเยอะเลยฮะ ถ้าเป็นถ้าใช้ Ant มันคือ ivy config ครับ ivy configuration นะครับนะฮะ dependency คืออะไรนะฮะ dependency คือคือความที่มันเอ่อมันเป็นการขึ้นกันของ library ใช่ไหมฮะ ก็คือโปรเจกต์ของเราจะใช้จะใช้ library อะไรบ้างเนี่ยนะฮะ เราก็มักจะพูดว่ามันมี dependency กับกับ library ตัวอื่นนะฮะ โดยปกติแล้วนะครับ เราจะโหลดไฟล์นะครับ .jar นะเราจะไม่มักจะไม่ค่อยเอาไฟล์ .jar ไปวางเอง เรามักจะโหลดมันมาจากที่อื่นนะครับ มักจะโหลดมันมาจากที่อื่น อย่างเช่นมักมักจะโหลดมาจากที่ที่เก็บนะฮะ Grails Plugin บ้าง Grails Home บ้าง Grails Central บ้างนะครับ Maven Local ก็คือเป็น Maven ที่เก็บ .jar ของของของระบบ Maven อยู่ในเครื่องเรานะครับ Maven Central ก็คือที่เว็บไซต์นะครับของของโปรเจกต์ Maven นะครับ มันจะมีบล็อกเอาไว้ประกาศ repository repository คือที่แหล่งเก็บนะฮะ เก็บ .jar ไว้ที่ไหนที่ไหนประมาณนี้นะครับนะฮะแล้วก็มีบล็อกอีก สอง บล็อกที่สำคัญคือบล็อกที่เขียนว่า dependency นะฮะบล็อกที่เขียนว่า dependency อันนี้เอาไว้ใส่ .jar นะครับเอาโทษนะเอาไว้ประกาศ dependency สำหรับ library เพิ่มเติมนะครับสำหรับ library เพิ่มเติม อย่างเช่น Driver ของ MySQL ครับถ้าเราจะใส่นะครับ เราก็ต้องมาใส่ที่นี่นะฮะเขามีตัวอย่างคอมเมนต์ให้นะฮะเอา เอาเครื่องหมายคอมเมนต์ออกเนี่ยนะฮะก็จะเห็น MySQL colon MySQL ขีด connector J ขีด Java colon ห้าจุดหนึ่งจุดสองศูนย์ อันนี้คือ library นะครับ J D B C driver ที่เอาไว้เชื่อมต่อ MySQL นะครับ นะฮะ นี่คือโครงสร้างบล็อกที่เป็น dependency นะฮะ อะไรก็ตามที่เป็น dependency ของ Maven นะครับ จับมาใส่ได้หมดเลยนะครับ จับมาใส่ได้หมดเลยนะครับ นะฮะ format นะครับ format เนี่ย วิธีการเขียนก็คือใช้ colon กั้นนะครับ มันเป็น format เดียวกันกับในเว็บของ Maven ที่ที่เขียนว่า Gradle นะครับ เดี๋ยวผมผม search ให้ดูเวลาสมมุตินะฮะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นตัวอย่างว่าสมมุติว่าผมอยาก search หา library ของ Postgres นะครับ Search ว่า Maven นะครับ PostgreSQL นะครับ J D B C นะครับ เราก็จะเจอของที่ชื่อประมาณว่า Maven Repository เห็นไหมฮะ Maven Repository นะครับ แล้วก็เข้าไปนะฮะ เข้าไปปุ๊บนะฮะ ก็จะมีเลขเวอร์ชันหลายๆอันเลย ก็เลือกมาสักเวอร์ชันหนึ่ง ผมเอา J D B C สามเอ่อเวอร์ชันเก้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะมีแท็บให้เลือกใช่ไหมฮะ เวลาเราเขียน pom dot X M L เนี่ย เราก็จะเลือกก้อนแรกไปปะใช่ไหมฮะ นะใน Grails นะครับ เราใช้ format เดียวกับ Gradle นะครับ เราใช้ format นี้นะฮะ แล้วก็ copy มาเลยครับ กดปุ๊บ copy นะฮะ ครับ แล้วก็เอามาใส่ในบล็อกของเรานะครับ ใต้ช่อง runtime เรียบร้อยครับ ไม่ต้องโหลด .jar มา install เอง save ปุ๊บ สั่ง refresh เดี๋ยวมันมาเลยครับ สะดวกครับ นะฮะอะไรก็ตามที่ด้านหลังที่มันดึงมาใช้อีก ยี่สิบสามสิบ ตัวเดี๋ยวมันดึงมาให้หมดครับ นะเน็ตแรงอย่างเดียวพอครับ นะถ้าเน็ตไม่แรงก็โอ้โหรอเป็นสองชั่วโมงฮะ นะ นี่คือประโยชน์ของของ Maven นะครับ ก็คือเอาไว้จัดการโครงโครงการที่ มีขนาดซับซ้อนนะฮะ นะฮะ อันนั้นคือช่องบล็อกที่เป็น dependency ด้านบนนะครับ นี่บล็อกที่เป็น dependency ด้านบนนะฮะบล็อกนี้นะฮะผม ขออนุญาต อ่าคอมเมนต์ทิ้งบล็อกด้านล่างเป็นบล็อกของ plugin นะครับบล็อกด้านล่างเป็นบล็อกของ plugin นะครับ plugin เราหาจากไหนครับ เมื่อกี้ไฟล์ .jar ใช่ไหมครับ เราหาจากจาก .jar จาก Maven Repository นะครับ Maven Repository mvn repository com นะครับ plugin เราหาจากไหนครับ plugin เราหาจาก grails dot org นะครับ slash plugin นะครับ มี S นะฮะ grails dot org slash plugin มี S นะครับ นี่คือหน้า plugin นะฮะ หน้า plugin มีอะไรบ้างที่เขา นิยมใช้กันอ่าแล้วก็ไปดูนะฮะ แล้วก็เลือกมาหนึ่งตัวนะครับไอของที่นิยมใช้กันก็ก็คือของที่เขาลงให้เราไว้แล้วทั้งนั้นนะฮะ นะฮะ มันนิยมใช้กันเนื่องจากมันลงมากับตัวระบบ นะครับผม อ่า Spring Security Core นี่ฮอตสุดนะครับ แปดสิบห้า โหวตอ่าเข้าไปดูซิใช้ยังไงนะฮะ วิธีการลง ก็คือ เอาไอ้ก้อนเนี่ยครับ คำว่า dependency ฮะใต้แท็กเนี่ยครับ นะฮะ copy มานะครับ แล้วก็เอามาวาง ในบล็อกที่เขียนว่า plugin นะฮะ นะฮะเอามาวางในบล็อกที่เขียนว่า plugin เสร็จแล้วสั่ง compile เท่านั้นเอง นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคอมเมนต์ออกไปก่อนอีกครั้งหนึ่ง นะฮะคอมเมนต์ออกไปก่อนอีกครั้งหนึ่ง ไปดู Kendo ยู ไอ กันนะฮะ Kendo ขีด ยู ไอ นะก็ copy นะครับ dependency ของ Kendo ยู ไอ ปุ๊บมาแล้วก็เอามาวาง นะครับเอามาวาง มาวางไว้ในบล็อกนะครับนี่นะฮะ แล้วก็สั่ง compile นะครับ สั่ง compile นะคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็ refresh dependency นะฮะ แล้วมันก็จะดูดลงมานะฮะจะดูดลงมานะวันนี้เน็ตเน็ตเร็วนะฮะวันนี้น่าจะ น่าจะได้นะฮะเห็นไหมฮะ เริ่มลงมาแล้วนะครับสังเกตว่านามสกุลมันเป็นมีอันมีบางไฟล์นามสกุลเป็น dot pom เหมือนกันนะครับเราใช้ format เดียวกันกับ Maven นะครับ นะเราใช้ format เดียวกันกับ Maven อันนี้คือการ install plugin นะครับ plugin มีให้เลือกเป็นร้อยนะครับมีบั๊กบ้างไม่มีบั๊กบ้างนะครับแล้วแต่นะครับ ก็ วิธีการที่จะให้มั่นใจได้ว่า plugin ตัวไหน สามารถใช้ได้ก็คือต้อง ไปเช็คดูนะครับเช็คดูเรตติ้งเช็คดูความความนิยมเช็คดูคอมเมนต์ในในตัว community สักนิดหนึ่งนะครับ ลองไปถามดูก็ได้ในในกลุ่มนะครับถ้าไม่แน่ใจว่าเออตัวนี้ใช้เป็นไงดีไหมหรือว่ามีบั๊ก หรือเปล่าใช้กับ Grails สองได้หรืออย่างไรประมาณนี้ฮะ อันที่ใช้กับ Grails สองได้แล้วส่วนมากจะติดแท็กว่า Grails สองนะครับสังเกตดูดีๆนะฮะก็จะมี ของพวกนั้นอยู่ เพราะว่า architecture เปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะ Grails สามจุดหนึ่งมาเป็น Grails สอง ครับ โหลดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะสุดท้ายมันจะเอา dot jar มาเออโทษนะ plugin เนี่ยจะเอา dot zip มานะครับ dependency มันจะเอา dot jar มานะฮะสุดท้ายมันจะเอา dot zip มาปุ๊บลงมาก็ install นะฮะ เอ่อ มีประเด็นนิดหน่อยว่าผม ใช้ <coughs> Kendo ยู ไอ กับ jQuery หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ผมไม่ได้อัปเดต แก้อยู่อีกนิดหนึ่ง อันนี้ รบกวนแก้เลขเวอร์ชั่นของ jQuery นะครับ จาก หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับ แก้เป็น หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะฮะ บังเอิญตัวตัว library มัน conflict กันนิดหน่อย นะฮะ อันนี้อันนี้เป็น อันนี้เป็นข้อดีของของเอ่อระบบ dependency นะฮะในลักษณะนี้คือ พอเวอร์ชันอะไรมันไม่ตรงกันเนี่ยนะฮะ แล้วเราต้องแก้แล้วเราต้องไปโหลด library เวอร์ชันใหม่เนี่ยนะฮะโดยปกติเราก็ต้องไปหา library เวอร์ชันใหม่มาโหลดแล้วก็มาลงนะฮะแต่พอเรารู้ว่าเราเจอว่ามัน conflict กันปุ๊บเราแค่แก้เลขเวอร์ชันปุ๊บให้มัน resolve dependency ให้ใหม่นะมันก็จะจะโหลดทุกอย่างลงมาได้ถูกต้องนะครับ นะ นะอันนี้ก็คือ แก้นิดนึงนะฮะแก้ runtime นะครับ jQuery นะครับจาก หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะฮะลดเลขมาเป็น หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ลองลอง compile ดูอีกทีนะฮะก็จะน่าจะผ่านละ ครับ โอเคนะฮะ นี่คือวิธีการลง Plugin นะครับเราสามารถลงตัวอื่น นะครับลองดูนะฮะลงตัวอื่นได้ด้วยนะครับถ้าถ้าสนใจ จะลองเล่นดูนะฮะแล้วก็ วิธีการนะครับใช้ Plugin กลุ่มที่เป็น JavaScript นะครับก็คือ jQuery นะครับ jQuery ยู ไอ นะฮะหรือว่าอย่างเช่นตัว Kendo ยู ไอ ตัวนี้นะฮะก็คือเราจะต้องใช้นะครับแท็ก ชื่อ R นะครับแท็ก R นะครับ Tag R แล้วก็ layout คำว่า layout resource นะฮะ layout resources นะฮะ เติมเข้าไป <coughs> นะครับในตัว template นะฮะ เพิ่มนะครับ tag R require module เท่ากับ Kendo ยู ไอ นะครับ เข้าไปในตัว template เข้าไปในตัว จี เอส พี นะครับ เพิ่มที่ไหนนะฮะ เพิ่มที่ไหนนะฮะ เพิ่มที่นี่นะฮะ เปิด main dot G S P นะครับ ซึ่งเป็น layout template หลักเนี่ยนะฮะ แล้วก็หาคำว่า g colon layout head นะครับ หาคำว่า g colon layout head ให้เจอนะฮะ แล้วก็มันจะอยู่ในบล็อก head นะฮะ ในไฟล์ main dot G S P นะครับ g colon layout head นะครับ แล้วก็เติมไอ้ตัวหนาๆเนี่ยนะฮะเข้าไป เติมไอ้ตัวหนาๆเนี่ยนะฮะเข้าไปนะฮะ เติมเข้าไปหลังคำว่า g layout head นะครับ อันนี้คือเป็นการเพิ่มโมดูลของ Kendo ยู ไอ นะครับ เข้าไปในตัวเอ่อเข้าไปในตัว library เอ่อโทษนะเข้าไปในตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับ เพื่อให้ได้ .js นะครับ มันก็จะดึง .js มาวางเรียงเรียงให้เรา เพื่อให้เราใช้งานนะครับ r colon require module เท่ากับนะครับ ก็ Kendo ยู ไอ ผมลองทำไปด้วยนะครับ อยู่ใน view นะครับ layout main dot G S P นะฮะ view นะฮะ layout main dot G S P ครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ทัดประมาณนี้นะครับ เป็น scope ครับ เป็น scope ของการของการเอาไปใช้นะฮะ ไฟล์ build config เพิ่ม Kendo ยู ไอ เข้าไปนะครับ แล้วก็แก้ runtime จริงๆ Kendo ยู ไอ เนี่ยใช้ runtime ก็ได้นะฮะ เราไม่ได้ เพราะเราไม่ได้มีนะอยู่ครับ แก้แก้ jQuery เป็น หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ Kendo ยู ไอ ใส่เป็น หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ อย่างนี้นะครับ จริงๆ ตรงนี้ใช้ runtime ได้เหมือนกันแล้วเราเราไม่ต้องเราไม่ต้อง build กับมันตอนตอนตอน run ก็เติมเข้าไปนะฮะพอเติมไงปุ๊บเนี่ย นะฮะพอ run ปุ๊บนะฮะมันจะดึง .js นะครับ ของ Kendo ยู ไอ มาวางเรียงเรียงเรียงให้เราเรียบร้อยนะฮะพร้อมใช้งานนะไม่ต้องไม่ต้องไปนั่งคิด หาไฟล์ .js มาแปะเอง นะฮะก็ เริ่มใช้ได้เลยนะสะดวกนะครับ jQuery ก็มาด้วยนะครับ jQuery เจ็ด ได้ หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับมาด้วยพร้อมๆกันเลยนะครับ มี หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง ด้วยแต่ว่า มันไม่ compatible กัน โอเคนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผม รันนะครับแล้วก็ให้ให้ ให้ดูจุดสังเกตนะครับผมรันแล้วก็ให้ดูจุดสังเกตว่า เราจะรู้ได้ไงว่าไอตัว library มันเข้ามาแล้ว นะครับก็คือเราเราใช้วิธีเปิด source code ดูหน้าหน้า เอช ที เอ็ม แอล ว่ามันมีลิงก์เติมเติมเข้ามาละ นะฮะอันนั้นคือจุดสังเกตที่จะดูได้ เปิดแอปพลิเคชันปุ๊บนะฮะคลิกขวา View Source นะฮะ จะเห็นว่า นะฮะเอ่อ มาแล้วยังมาแล้วนะฮะมาแล้ว มี jQuery เห็นไหมฮะ jQuery หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่ง มาละนะครับ นี่ครับ Kendo ยู ไอ เห็นไหมฮะ มันก็จะ generate tag พวกนี้ฮะให้ อ่าเป็น แบบ minify มาละ อันนี้คือ การใช้ tag library นะครับประกาศนะครับ ประกาศไว้ที่นี่ที่เดียวนะครับมันเป็น template มันก็ apply ลงไปหมด นะฮะ apply ลงไปหมด ก็ก็จะสะดวกนะครับในการเอาสคริปต์นะครับต่างๆเข้ามานะสคริปต์เป็น library พวกนี้เข้ามานะฮะแล้วเราก็ใช้วิธีอัปเดตอัปเดตเวอร์ชันตาม นะฮะ ตามที่เขามีให้หรือจะเอา .js ใส่มาใส่เองก็ได้นะครับจริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอันนี้ผมบอกเป็นวิธี ใช้ระบบ resource ของ Grails ข้อดีคืออะไรครับมันจะ เอา resource ทั้งหมดมารวมเป็นก้อนใหญ่ให้ด้วย เมื่อก่อนเน็ตช้าใช่ไหมครับเราก็จะแยกไฟล์เล็กๆเล็กๆนะฮะภาพจะตัดย่อยถี่ยิบเลยใช่ไหมฮะเพราะเน็ตมันช้าเดี๋ยวนี้เน็ตเร็วใช่ไหมฮะ กลับกันเราต้องเอาทุกอย่างมายัดรวมกันเป็นก้อนใหญ่แล้วก็ส่งไปทีเดียว ครับมันจะได้เร็วกว่า resource resources plugin ทำทำงานเพื่อเพื่อกลไกนั้นนะฮะเอา .js เล็กๆเล็กๆนะฮะหลายๆอันมา ขยำรวมกันเป็น .js ก้อนใหญ่แล้วก็ส่งไปครั้งเดียว นะครับ โอเคนะฮะ นี่คือเรา install plugin ละนะฮะแล้วแล้วก็เราจะเริ่มเอา plugin มาใช้ละนะครับ ไฟล์ edit dot J S P ใน to do นะครับ ยังมีอยู่ไหมครับ ถ้าไม่มีสั่ง generate all นะฮะ ให้มันออกมา เดี๋ยวเราจะแก้เอา JavaScript ใส่เข้าไปนะครับ เราจะแก้กันเล็กน้อยเอา JavaScript ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะจะได้พอจะได้เอ่อเดี๋ยวจะได้ดูว่าโอเคนะครับ ส่วนไหนที่เราเติม JavaScript เข้าไปเองได้บ้างอะไรเนี่ยอะไรทำนองนี้นะฮะ โดยใช้ jQuery เป็นหลักนะครับ Kendo ยู ไอ มัน base based on jQuery นะครับ ก็ก็จะค่อนข้างสะดวกเวลา เวลาใช้งานร่วมกันนะครับ R colon require module เท่ากับนะครับ R colon require module เท่ากับ kendo ขีด U I สั่ง generate all นะครับ app หนึ่ง to do อีกครั้งนะฮะนะสั่ง generate all app หนึ่ง to do อีกครั้งให้มัน generate ตัว source code ของ scaffold ออกมาเดี๋ยวเราจะแก้ scaffold เพิ่ม JavaScript library เข้าไปนะฮะให้มันให้มันทำงานในนั้นนะฮะจะได้ดูว่าเราแก้ไขอะไรตรงไหนของมันนะฮะแล้วมันก็เกิดอะไรได้บ้างนะครับเกิดอะไรขึ้นได้บ้างโอเคนะครับ เราจะแก้ไฟล์ edit dot J S P นะครับ เราจะแก้ไฟล์ edit dot J S P นะครับแก้ไฟล์ edit dot J S P นะครับ จะเอาบล็อกนี้ทั้งบล็อกนะครับ อัดเข้าไปใต้แท็กใต้แท็ก body นะครับเอาบล็อกนี้ทั้งบล็อกนะครับ อัดเข้าไปใต้แท็ก body ใน edit dot J S P นะครับบล็อกนี้ทั้งบล็อกนะครับอ่ามาแล้วครับโอ้มาแล้ว สังเกตครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ หน้าตา spinner จะเปลี่ยนไปเป็นสีเทาๆครับเมาส์ไปตั้งจะเป็นสีส้มๆเออเป็นสีเทาๆไปประมาณครับอันนี้เป็นของไอตัว Kendo ยู ไอ นะครับ ใส่ JavaScript เข้าไปนะครับ ถ้าอยากให้ใส่ให้ขึ้นหน้านี้ด้วยนะครับ ที่หน้า create ก็เพิ่มเข้าไปโค้ดชุดเดียวกันก็แปะเข้าไปใน create dot J S P นะครับนี่คือการเอา JavaScript มาใช้ในใน Grails นะครับ สังเกตนะฮะ ต่างไปหน่อยหนึ่งเห็นไหมฮะ จิ้มลงไปแล้วเป็นเลขใช่ไหมครับ กดปุ๊บนะฮะนะครับอ่าทำนองนี้
อาจารย์ส่งหาไปแล้ว ไปส่วนก็ทำงานแล้ว เราไปแก้
นะฮะอ่านะฮะ นะครับ ลองดูนะฮะ ทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับ ใน build config dot groovy เติม ใน build config dot groovy นะครับ เติม
ต้องใส่
build config dot groovy แก้ไขให้เป็นแบบนี้นะฮะ คือให้มีคำว่า runtime jQuery หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่ง compile kendo ui หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ใน main dot G S P นะครับ หาที่ตำแหน่ง หาตำหาคำว่า g layout head เนี่ยนะครับ เติมคำว่า resource module เท่ากับ kendo ui เข้าไปนะครับ ครับ แล้วก็ใน edit นะครับ ใน edit dot G S P ใน create dot G S P นะครับ เติม นะฮะ เติมบล็อกก้อนนี้เข้าไปนะครับ JavaScript อันนี้นะฮะ ลองดูนะครับ มันต้องพิมพ์แปลกๆหน่อยนะฮะ อาจจะอาจจะดูยากสักนิดหนึ่งนะฮะ สคริปต์ตรงนี้ไม่ต้องใส่ type text ก็ได้นี้ อันนี้ไม่จำเป็น นะครับ ให้ให้สะดวกขึ้นนิดหน่อย โอเค อันนี้ข้างล่างนี่คือในในไฟล์ J S P นะครับ ตรงนี้นะฮะ ในไฟล์ J S P นะครับ ใน edit กับใน create dot J S P นะครับ ก็เติมนี้เข้าไป ครับ
แต่ข้อหนึ่ง
นะฮะ step หนึ่งคือข้างบนครับ install plugin นะครับ step หนึ่งคือ install plugin
เคนโดมันก็จะกินแบบล็อก เพิ่มไปหนึ่ง
อันนี้ฮะอ๋อใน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 ไหนฮะ
ครับ
ใน Kendo ฮะ ตรงนี้ฮะ
step คือ colon หนึ่งสีม่วงๆ
อ๋อโทษครับหอ step คือ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ครั้งละหนึ่ง
อ๋อมันคือ spin มันค่า
spin เป็น spin เป็น spinner
คือคือค่าต่ำสุดเป็นหนึ่ง
ค่าต่ำสุดเป็นหนึ่งค่ามากสุดเป็นสาม ครับเพิ่ม step ได้ทีละหนึ่ง
ไอ้ศูนย์นี่คือพารามิเตอร์ตัวตัวแรก
ศูนย์นี่คือมันจะเอาไปจัด format มันจะไปจัด format ครับ ก็คือมันจะเอาค่าในในช่องเนี่ยมา มาวางไว้มาใส่ให้
กลายเป็น
ครับ
พี เอฟ
คล้ายๆเป็น F ครับ
พี เอฟ เปอร์เซ็นต์
ครับครับใช่ใช่ ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาออกแบบแบบนี้ <laughs> นะ
โอ้
นะก็ก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ พอเสร็จแล้วนะฮะ มันก็จะได้เป็นประมาณ นะหน้าตาจะเป็นประมาณแบบนี้นะฮะ นะมันจะมีภาษาไทยจัด format ขึ้นมาให้แบบเมื่อกี้นะครับเอาสองมาแทนปุ๊บนะเอาแก้เป็นหนึ่งนะฮะก็ จัด format เป็นหนึ่งนะฮะ ทำนองแบบนี้ครับนี่คือการเอา JavaScript นะครับ library อย่างอื่นมาใช้กับหน้า scaffold นะครับ ค่อยๆไล่แก้ไปอย่างนี้นะฮะ